สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตรีศิษย์โหรฟันธงวันนี้จะมาทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดวันพุธเวลากลางวัน ในช่วงระหว่างวันที่ 3 ถึง 9 เดือนมีนาคมปี 2567 การเงิน เงินเข้าปังๆมีโชคลาภมีเกณฑ์ได้เงินจากหนี้เก่าหรือจากการขายทรัพย์สินเก่า แต่ก็ควรระวังนะครับ รายจ่ายที่จะเกิดจากทั้งการเดินทางและรายจ่ายที่คาดไม่ถึง ดาวอังคารเจ้าเรือนการเงิน และเจ้าเรือนสุภะจรเข้าราศีมังกรภพลาภะ ได้ตำแหน่งอุด เพราะฉะนั้นช่วงนี้ การเงินดีมากนะครับ ร่วมกับดาวศุกร์ เจ้าเรือนสัจชะ และเจ้าเรือนมรณะ ที่ได้ตำแหน่งเทวีโชค เป็นดาวคู่มิตรกัน การงาน ช่วงนี้มือขึ้นนะครับหยิบจับ อะไรหรือ ค้าขายอะไรก็สำเร็จ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง ลุยให้สุดเป็นช่วงที่ดีแต่ ต้องระวังเรื่องการเจรจาและควรตรวจสอบ เอกสารให้รอบคอบ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการงานจรอยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่ง ราชาโชค การงาน ช่วงนี้มือขึ้น หยิบจับอะไรค้าขายอะไรก็สำเร็จ งานเจริญรุ่งเรือง ลุยให้สุด เป็นช่วงที่ดี แต่ต้องระวัง เรื่องการเจรจาหรือ การตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนการงานจร อยู่ในราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวพุธ จรทับดวงชะตาร่วมพระราหู ที่เป็นเจ้าเรือนวินาศนะ และเป็นคู่ศัตรูกัน อาจารย์อยากจะ แนะนำให้ท่าน หาเหรียญเทวดาพระพุทธเอามาบูชาติดตัวติดตน และทาสีผึ้งฟันธงพระแม่รัศมีรุ่นสมปรารถนา ช่วยเสริมการเงินการงาน การเจรจาให้สำเร็จลุล่วง ความรัก ท่านที่มีคู่ คนรัก คอยติดตามใกล้ชิด จนหน้าหงุดหงิด ระวังเรื่องการเจรจาสื่อสารอาจจะทำให้กระทบกระทั่งกันได้ ส่วนท่านที่ยังโสด ช่วงนี้เนื้อหอมมีคนมาจีบหลายคน ควรเลือกคนที่ใช่ ภาษาใจตรงกัน ดาวพุธเจ้าเรือนคู่ครอง จรทับดวงชะตาได้ตำแหน่งนิจ ร่วมพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนวินาศนะแล้วก็เป็นคู่ศัตรู สุขภาพ การเดินทางหรืออยู่ในที่แจ้ง ควรสวมหน้ากากอนามัย ป้องกันฝุ่น PM 2.5 ซึ่งตอนนี้สูงมาก อาจจะทำให้เราเป็นภูมิแพ้หรือโรคทางเดินหายใจ หรืออาจจะเป็นปอดอักเสบได้ ท่านที่สนใจ อยากเข้ารับฟังการทำนายดวงชะตาในแต่ละวันเกิดของท่าน ในทุกๆสัปดาห์ ท่านสามารถ กดกระดิ่ง กดติดตามกด Subscribe และกดแชร์พวกเรานะครับ จะมีนักพยากรณ์ผัดกันมาหมุนเวียนทำนายดวงชะตาในแต่ละวันเกิดในทุกสัปดาห์ขอบคุณครับ